บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โผล่คอมเมนต์แพรวพราวแสงทอง
อื
เฮ้ย
ม แล้ว
แล้วมือนี้นะครับผมบอสบิ๊กเพิ่นเดินทางไปถึงอุดรแล้วนะครับแล้วแม่แพรวเนี่ยก็ไปทำการแสดงอยู่ที่อุดร
อ่า อุดร ก็ ที่อุดร
และที่นี่กับแฟนคลับแฟนเพลงกับมีรุ่นว่าเอ๊ะ
มีรุน
ไปอยู่ใกล้ๆกันสิมีโอกาสได้เดินทางหรือว่าไปหากันเพื่อที่จะไปคุยปรับความเข้าใจกันบอไปเคลียร์กันบออ่ะแฟนคลับแฟนเพลงกับมีรุ่น
นั่นแหละ อาการบอ ไปเคลียร์ใช่ ใช่
อ่ะแล้วเรื่องที่ว่าบอสบิ๊กโพสเซอร์ไผ่มาคอมเมนต์แพรวพราวแสงทองก่อนเขาสิเว้าเรื่องนี้ขอบอกก่อนเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้
โอ้ยเพิ่นแสดงอันแสงทองฟินแลนด์แสดงอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตเนาะสาวกูคนไปกำลังใจหลายหลาย
ค่ะ หลายหลายพลังบวกแม่แพรบอกว่าพลังบวก แฟนคลับที่ยังรักที่ยังเอ็นดูที่ยังรักแสงทองฟินแลนด์รักแม่แพรวรักทุกคนในวงแสงทองฟินแลนด์ก็ไปให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะพี่น้องหลายคือเก่าค่ะจากที่เพิ่นย่านคนบ่มาเบิ่งเนาะ
กะ แมน อืม อืม แมนครับ
เพราะว่านี่แหละเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดนำเด้ไม่ใช่
อืม
ก็ได้ขอโทษบนเวที
อืมอืม
ร้องไห้ทั้งน้ำตา
อืมว่าจังใดแน่
ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
อ่า
อ่ะเอาไปฟังก่อนเนาะ
เพิ่นก็บอกประมาณว่าอ่ะสกูเปิดเด้อสิเว้าสู่ฟังบอกประมาณว่า
อืม
คือเพิ่นขอโทษคนในองค์กรแล้วก็ขอโทษ FC แฟนคลับทุกคนที่ได้ผิดหวัง
ใช่ อืม แมน
อืม
อันนี้ขออนุญาต
อ่ะไปฟังเด้อครับ
จากเพจพี่นิลุยชาแนลนะคะ
เพื่อว่าหัวหน้าข่อยมื้อนี้ ดีใจแห้งในหัวใจคือสิแบบว่าปุ๊บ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 เห็นพี่น้องมาหาหลายปานนี้
อยาก
ขอเสียงอีกรอบเลยค่ะ
พี่น้องมาหาหลายแห้ง
อืม
มีความสุขหลาย
หนูอยากจะพูดคำหนึ่งว่า ถ้าสักมือหนึ่ง ถ้ามีแฟนคลับบางคนที่อาจจะไม่รักหนูแล้ว หนูอยากให้ทุกคนยังรัก
องค์กรห่วงเห็นไหมยังห่วงคนอื่นอยู่
องค์กรยังรัก
อืมอืม
ทีมงานทุกคน เพราะว่า
ยังห่วงทุกคนในวง
หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่
ครับ
จุดประสงค์
เราเป็นคนจังซี่แหละเดี๋ยวแพ้ว
ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา
เราห่วงทุกคน
หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เทพ
รุ่นแม่เทพ
ยังอยู่แล้วก็พี่นิลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ FC ที่ให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดี 100%
เริ่มใหม่เห็นไหม FC บอก
หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่
อืม
ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น
ค่ะ
รวมถึงตัวหนูเอง
คนเข้าใจก็เข้าใจไง
ครับ
แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ
อืมเป็นคนดัง
หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง
อืม
เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลาย
เหยียบย่ำ
ครับ
ตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด
เราก็ยอมรับ
แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง
อืม
แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำว่าวง
ต้องเข้มแข็ง
เกือบ100 ชีวิต
เป็นหัวหน้าวง
ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องด้วยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน
อ่
หนูขอบคุณทุกคน
อืม
า
อ่ะโอเคครับ
อืม
เมื่อคืนเพิ่นก็ได้นี่แหละครับขอโทษคนในองค์กร
ใช
ขอโทษแฟนคลับแฟนเพจทุกคนที่
่
เพิ่นได้ผิดหวังแล้วกาเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ถามแฟนคลับว่า
ค่ะ
คือ ให้โอกาสเพิ่น
อืม
อ่า
ขอบคุณที่ให้โอกาสสำหรับบางคนที่ยังเคียงข้างอยู่เคียงข้างที่ให้โอกาสมาเสมอเนาะ
อืม อืม แม่นครับ
มาโดยตลอดเพราะว่าทุกคนมันก็มีข้อผิดพลาดกันทุกคนแล้วพี่แพรวก็บอกว่าตัวเองก็ยอมรับผิดในทุกๆเรื่อง
อืม ครับผม
ที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
นี่แหละแล้ว
แต่ที่นี่แฟนคลับกะ คือ
เข้าใจ
ถามเขามาว่าเอ๊ะ
อ่า
แฟนแพรวพราวขอโทษแล้วนี่เป็นหยังคือบ่ขอโทษ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำแหน่จักหน่อย
อื
จักประโยคนึงจั่งซี้แหมเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
ม ก็คือแฟนคลับก็เรียกร้องนะคำว่าอยากได้ยินคำขอโทษ
อืม อืมแม่น
ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า
อืม
เพิ่นกะ เพิ่นว่าเพิ่นขอโทษกันก่อนหน้านั้นแล้วจังซี้นะเพราะมันเกิดประเด็นอีกแต่ว่าคนในสังคมแฟนคลับอยากให้ขอโทษออกสื่ออย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมส่วนมาก
กะ อืม แม่นใช่ในเมื่ออย่างเมื่อคืนขอโทษคนในองค์กรขอโทษแฟนคลับใช่ไหมแล้วถ้าขอโทษอ่ะ
อืม
บอสบิ๊กด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการเออมันอาจจะเรื่องราวมันอาจจะอันนี้ลงมาหน่อยไหม
อืม แต่แกก็ คงแบบไม่อยากสาวความเด้บ่อยากเว้าบ่อยากหยังต่อก็เลยแบบว่าเดี๋ยวไปเจอกันเผื่อวันนี้ได้เจอกันจริงๆเอา
อืม อืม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 
เผื่อวันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนคลับเนาะเผื่อเขาไปเจอกันจริงๆแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วตกลงอะไรกันหรือเปล่าจังซี่แหม
อืม อืม อืม
อยากให้ทั้งสองคนเขามาหากันอยากให้ทั้งสองคนน่ะเจอกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ อ่ะลองเบิ่งว่าเพิ่นสิ
อ่ะแล้วเมื่อคืนน่ะ อืม
ได้มีโอกาสไปเจอกันบ่นะครับมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันมากอ่า
แมน แล้วเมื่อคืนน่ะแม่แพรวก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวแพรวพราวแสงทองเนาะค่ะว่าไม่รู้จะพูดคำไหนน้ำตามันไหลขอบคุณมากมายนะคะมันคือพลังบวกที่ดีมากๆขอบคุณทุกคนที่ยังรักและเมตตาหนูและก็ทีมงานทุกๆคนวันนี้มีกำลังใจมากขึ้นเยอะเลยแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ยืนเคียงข้างกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวรังสิตทุกๆท่านขอบคุณติ๊บมาลัยหน้าเวทีจากทุกท่าน
ครับผม
ขอบคุณพี่สาวเกาหลีที่ให้กำลังใจ 2,000 ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ดาว พี่ขวัญ พี่ก้อย น้องแตง น้องแฮตตี้ ขอบคุณช่อดอกไม้ เงินจากพี่อ้อนขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นผู้จัดใจดีปังๆทุกงานนะคะรัก
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนี่ค่ะ
อืม
แฟนคลับมาให้กำลังใจหน้าเวที
ครับผม
เมื่อคืนนี่ค่ะ อันนี้ก็ แม่แพรก็ยังคงแบบว่าทำงานในส่วนของตัวเองอ่ะ
อืม
ให้ดี ทำการแสดงทำการร้องเพลงอะไรออกมาก็ได้ปกติไม่
ครับ
มีแผ่วก็ดีดีเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
อืม
เป็นจังไดเปิด
อ่ะ เป็นจังใดก็คือ
คอมเมนต์
เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนตอนนี้เนาะนี่เพิ่นเห็นโพสต์ล่าสุดนี่ตอนนี้อยู่ที่อุดร
วันนี้
เริ่มวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิมวันนี้พักผ่อนกายาที่อุดรธานีนะครับ
ที่อุด ร
เอ๊ะแล้วมื้อนี้แพรวพราวแสงทองก็แสดงอยู่อุดรธานีคือกัน
อันนี้ เป็นส่วนตัว นั่นเลยค่ะ
จะจังใดจะมีโอกาสได้ไปเคลียร์กันบ
ตอนแรกพูดในไลฟ์
่
ถ้ากุ๊กได้ยินในไลฟ์ฟังบ่ผิดแม่นบ่ที่ว่าสิบ่ไปละเด้สิบ่ไปละเด้อุดร
อืม อื ม
แต่พอเราเห็นวันนี้ถ่ายรูปคู่กับน้องนาริตะว่าจะไปอุดร
อืมอ้าวแล้วที่นี่พี่น้องครับ
นั่นแหละ
มีผู้ใดเห็นคือเฮาบ่
อ่า อ่า
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปคอมเมนต์
อืม
แพรวพราวแสงทอง
ใช่ไหมแต่ผู้จัดการยุ้ยพี่ยุ้ย
อืม
บอกว่าสู้ๆจ้าวันที่25เจอกันเจหรืออะไร
เจอกันกับใคร
เจอกันกับบิ๊กกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่ไหม
หรือว่า เขานัดคุยจะนัดคุยกันหรอ 25หรอ
25หรอ
แต่เราก็รอลุ้นให้เป็นวันนี้
อ๋อนี่ไง นี่ไง
เนี่ยล่าสุดเนี่ยไม่กี่นาทีใช
คุณยุ้ยเนาะพี่ยุ้ยเนาะ
่
ไปคอมเมนต์บอกว่านี่สู้ๆจ้า วันที่ 25 เจอกัน
วันที่ 25 เจอกันเจ
อืมอืมอืม
แล้วแฟนคลับก็มาตอบว่าอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อรักทุกคนขอให้พ่อบิ๊กแม่แพรวกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม
อืม อืม ครับ
แมนจ้าข่อยนอนบ่หลับอู้แฟนคลับเห็นมีผู้ใดนอนหลับดอกแต่เฮาน่ะก็คิดเวิร์ดขึ้นค่ะพี่น้อง
อืม อีหลีเฮาก็อยากให้ เฮาเฮาอยากให้เพิ่นคุยกัน
เออ
หันหน้ามาคุยกันบ่แม่นว่าต่างคนต่างไล่แล้วก็อยู่
นั่นแหละ ใช
คนละหม้อง่กันจังซี้แหมมันกลายเป็นว่า มันไล่คนละเวลากันมันก็เลยไม่ได้คุยถ้าคุยกันถ้าคุยกันมันอาจจะอ่ะ
แมนแมนแมนไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยงานกัน เออ
เว้ากันมาเลยจั่งใดอิหยังจั่งใดอืม
ใช่ค่อยๆก็คือแบบว่า ค่อยๆใจเย็นลงก่อนไงต่างคนต่างเย็นลงก่อนละหันหน้ามาคุยกันแฟนคลับก็เรียกร้องนะว่ารักเธอนะเชื่อว่าเธอต้องทำให้ได้นะ
ครับผม อืม ครับ
ผู้จัดการนะอยากให้ทั้งสองคนกลับมากอดกันอีกครั้ง
อืม อืมอืมอืม
ชอบเม้นต์นี้อยากให้คืนดีกันรับประกันเห็นไหมยังพูดเสียงเดียวกันเลยอันนี้อยู่ในคอมเมนต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบ่แม่นว่าเพิ่นสิเข้าข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเดียวคือเพิ่น
อืม อืม อืม
FC ของทั้งสองคนนี่เพิ่นก็อยากให้กลับมาหากันคืนดีกันอยากให้บอสแพลวมาง้อบอสบิ๊กแหละส่วนมากเพราะว่า
อืม อืมอืมแม่นแม่น
คนก็พูดไปแล้วว่าพี่แพลวน่ะผิดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอยากให้อภัยกันอย่างน้อยก็เพื่อลูกเนาะ
อืม แม่นครับ
เออ นั่นแหละส่วนมากแฟนคลับก็เรียกร้องค่ะว่าอยากให้ทั้งสองคนกลับมาเพราะลูกอ่ะเปิดคอมเมนต์มาเนี่ยอ่ะเปิดคอมเมนต์อ่ะ
นี่ล่ะ อืม ครับผม แล้ว แล้วก็ไปเห็นมื้อวานนี้เนาะไปมาเห็นมื้อนี้ล่ะ
อ่า เออเออ
ในคลิปไลฟ์สดของแพรวพราวแสงทอง
อื
ที่เพิ่นได้ไลฟ์สดเว้าถึงเรื่องนี่มื้อวานนี่ล่ะครบ24ชั่วโมงแล้วนะ
ม อ่าอ่าอ่า
แล้วเราเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์ของบอสบิ๊ก
อ๋อเออเออเออ
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี่นี่
แฟนคอมเมนต์ บอกว่า
จบไลฟ์นี้ขอพูด
เหมือนกันนะครับเป็นครั้งสุดท้าย
เหมือนกันนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายและ จะจบเรื่องนี้
จะจบเรื่องนี้ครับ
ขอแยก
ขอแยกย้าย
ขอแยกย้าย
ขอแยกย้ายก็คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าไลฟ์สดเด้บ่าวโจจะพูดไลฟ์สดคือจะไม่ไลฟ์อีกเลย
อืมอืม แล้วพ่อแม่แพ้ว แล้วพ่อแม่แพ้วลงไลฟ์แล้วเพิ่นขึ้นต่อเลยอืม
เพิ่นก็ขึ้นต่อที่เพิ่นขึ้นต่อหลายยาวเพิ่นก็ว่าสิลงสิพอแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ขอให้ทุกคนยุติ หมายถึงว่ายุติเรื่องไอ้เนี่ยไม่แบบว่าส่งเสริมให้เพิ่นมาไลฟ์สดบ่หรือจังไดมาให้ยุยงสำหรับคนที่ยุยงจังซี่แหม
อื มครับครับ อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
กับมันก็ได้ฮู้เบิดแล้วแหม
เออได้ฮู้บ่แล้วจังไดก็ฮู้บ่แล้วแต่ว่าเพิ่น
คืออ่ะ ต่างคนต่างเว้ามาแล้วเฮาได้ฮู้ทั้งสองมุมแล้วก็คือโอเคแล้วแต่ทีนี้
อืมอืม นั่นแหละ
มุมต่อไปที่เฮาอยากฮู้ก็คือว่าต่อไปสิเป็นจั่งใด
อ่า
สิหันหน้ามาคุยกันได้บ่สิมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมบ่แฟนคลับแฟนเพลงก็ท่าลุ้นอยู่แม่นบ่ถ้ากลับมาได้ก็ดีคือกันเพื่อครอบครัวเนาะ
นั่นแหละ อ่า ใช่
แล้วก็
สู้ๆกำลังใจ
อย่างอดีตจั่งซี้เคยผิดพลาดอิหยังก็อนาคตก็เฮาก็ต้องระวังแล้วก็แก้ไขต่อไปได้อืม
ใช่ มันยังไปไม่ไกลไง มันยังแบบเหมือนว่าเริ่มต้นเข้าใจอยู่ว่ามันผิดที่คุยกับคนอื่น
อืม
แต่ว่ามันยังไม่ไปไกลถึงว่าเขาจะเอาคนนู้นมาแทนที่ คนนั้นมาแทนที่
อืมอืม
มาอยู่เป็นพ่อคนใหม่ของลูกอย่างเงี้ย มันยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เราสามารถให้อภัยกันได้อย่างนี้ไง
อืม ก็ต้องทานั่นล่ะถามแพ้วพราวนั่นล่ะต้องไปง้อบิ๊ก
อืม แมน ต้องไปง้อ
ต้องง้อบิ๊กแล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่า
แสดงให้เห็นทุกอย่าง
รู้สึกผิดจริงๆจริงใจจริงๆแล้วก็นี่แหละต้องแสดงให้สังคมเห็นด้วยและผมเชื่อว่าสังคม
รู้สึกผิด ใช่ อ่ะใช่ค่ะ ต้องให้อภัยให้โอกาสแมน
ก็จะให้โอกาสให้อภัยอยู่แล้วครับผม เพราะเขาก็บ่อยากให้เรื่องมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปมากกว่านี้เท่านี้มันก็ใหญ่อยู่แล้วนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
มันกระทบไปหลายๆอย่างมากมาย
ใช่อ่ะ
กระทบต่อองค์กรกระทบต่องานแฟนคลับแอนตี้เอยมีบางกระทู้กระตั้งกระทู้หัวว่าจะแบนนู่นนี่นั่นคือมันใหญ่โพดมันใหญ่โพดแหม
อ่ะ เออ กระ ใช่ใช่อ่ะ กระทบไปหมดเลยมันเป็นเรื่องใหญ่ อืมมันไม่ใช่แค่คนสองคนไงมันเป็นเรื่องใหญ่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สิกระทบคือ ลูกเพิ่นสงสารลูกเพิ่น
ลูก แมนแมน
เฮาสงสารลูกเพิ่น
อ่ะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เนาะอยากให้ทั้งสองคนคุยกันมื้อนี้เลยแหละอ่ะ
อืม ครับ แม่นแม่นครับ
หรือว่ารอวันที่25อีกมื้อหนึงคันแม่นว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้พ้อกันเนาะ
อืม อืม
อ่ะค่ะ
โอเคครับอ่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮาก็จัง ไปต่อคลิปหน้ากันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ